เริ่มอัดแล้วนะ แล้วก็เรียนต่อครับ เดี๋ยวกดอันนี้ก่อน อ่าเมื่อกี้เห็นหน้าจอไหมครับ เห็นไหม ฮัลโหล
เห็นครับ
อ่า
ครับ
โอเค อ่าข้อ <coughs> หนึ่งจุดสิบ ครับการเปลี่ยนหน่วยของปริมาณไฟฟ้าครับ นะ ทำไมต้องเปลี่ยนหน่วยครับเพราะว่าหน่วยของ ปริมาณไฟฟ้าบางทีเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับก็คือ หน่วยใหญ่กับหน่วยเล็กเจอกันเนี่ยเราต้องเปลี่ยนหน่วยใดหน่วยหนึ่งให้มาเท่ากับอีกหน่วยหนึ่งก่อนนะครับ นะฮะ อ่าทั้งนี้ก็คือเพื่อความเหมาะสมในการเขียน และการเปลี่ยนนะครับของปริมาณไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้มันง่ายนั่นเองครับ อาอาจจะใช้วิธีการเลื่อนจุดทศนิยม ก็ได้หรืออาจจะใช้ ตัวเลขยกกำลังก็ได้นะครับนะตัวอย่างเช่นกระแสไฟฟ้า สี่สิบ มิลลิแอมป์เมื่อต้องการเปลี่ยนให้มีหน่วยเป็น แอมป์นะครับโดยการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายจำนวนสามตำแหน่งเปลี่ยน ซึ่งก็คือเปลี่ยนจากหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่นั่นเอง นะ อ่ะโอเคตัวอย่างครับ สี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แอมป์นี่การใช้การเลื่อนจุดนะครับ นะเลื่อนจุดไปทางซ้ายนะครับ นะครับหรือ สี่ร้อย มิลลิแอมป์เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นี่ก็ใช้วิธีเลื่อนจุดไปทางซ้ายเช่นเดียวกันครับ นะ อ่า กล่าวไว้ว่านะครับในบางครั้งอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหน่วยการวัดเพื่อให้เหมาะสมในการคิดคำนวณโดยมีหลักการทั่วไปดังนี้ครับ วิธีแรกคือการเปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็ก นะฮะผลของการเปลี่ยน หน่วยตัวเลขจะมากขึ้นนะครับนะตัวอย่าง ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ จงเปลี่ยนหน่วยของค่าความต้านทานไฟฟ้า สิบ เมกะโอห์มให้อยู่ในรูปของยูนิตนะครับ นะ ก็คือ อ่าวิธีทำนะครับเมื่อหนึ่งเมกะโอห์มนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหน่วยใหญ่นะครับ เปลี่ยนเป็นหน่วยเล็กนะครับ อ่าหนึ่งเมกะโอห์มจะเท่ากับหนึ่งล้านโอห์ม ตัวคูณนะครับก็คือหนึ่งคูณหนึ่งล้านนะครับเปลี่ยน หน่วยเล็ก เปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กนะครับ อ่า โดยการคูณนะครับ หรือหาตัวคูณโดยใช้เลขชี้กำลังนะครับวิธีการนี้ ไม่ยากนะครับไม่ยากโดยใช้ เลขชี้กำลังของหน่วยต้นทางกับหน่วยปลายทางที่จะนำมา อ่าลบกันหรือเปลี่ยนกันนะครับ เมกะคือหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบเท่าทีเมกะเท่าหนึ่งคูณสิบยกกำลังหกครับลบด้วย unit คือหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังศูนย์นะครับ ก็เอาเลข นะครับ ยกกำลังของต้นทางคือหกครับลบด้วยศูนย์นั่นเองจะได้เท่ากับหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังหกก็คือหนึ่งล้าน นะครับ สิบเมกะโอห์มคูณหนึ่งล้านจะเท่ากับสิบ ล้านโอห์มนะครับดังนั้นค่าความต้านทานไฟฟ้าสิบเมกะโอห์มมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับสิบล้านโอห์มนั่นเองครับตอบนะครับ ข้อต่อไป ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสอง ครับ เปลี่ยนหน่วยของค่ากำลังไฟฟ้าสิบสอง จิกะวัตต์ให้อยู่ในรูปของกิโลวัตต์แต่เห็นว่าสิบสองจิกะวัตต์เนี่ยเป็นหน่วย เล็กหรือใหญ่ครับ หน่วยใหญ่นะครับเปลี่ยนเป็นหน่วย เล็กคือกิโลวัตต์นะ วิธีทำครับเมื่อหนึ่งจิกะวัตต์เท่ากับ หนึ่งพัน เมกะวัตต์และหนึ่ง เมกะวัตต์เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลวัตต์นะ เห็นว่า หนึ่งพัน เจอ หนึ่งพัน ก็ หนึ่งพัน คูณกันก็ได้หนึ่ง หนึ่งล้านนั่นเอง เปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กครับหรือจะใช้ วิธีเลขชี้กำลังนะครับโดยเอาต้นทางลบหน่วยปลายทางนะครับ ก็ จิกะเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังเก้าลบกิโลหนึ่งคูณสิบยกกำลังสามเมื่อเอามา ลบกันครับจะได้เท่ากับ หนึ่งคูณสิบนะครับกำลัง ต้นทางครับคือเก้าลบด้วยกำลังปลายทางคือสาม จะได้เท่ากับหก นะครับ ก็จะได้ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังหกเท่ากับหนึ่งล้านนั่นเองก็เอาหนึ่งล้านไปคูณสิบสองจิกะวัตต์ครับจะได้เป็นสิบสองล้าน กิโลวัตต์นะครับ ดังนั้นค่ากำลังไฟฟ้าสิบสองจิกะวัตต์มีค่าเท่ากับ สิบสองล้านกิโลวัตต์ตอบนะครับ ข้อต่อไปครับ อ่ะหมดแล้วอันนี้เป็นหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กหมดแล้วนะครับต่อไป การเปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ นะครับ อ่ากล่าวไว้ว่าผลของการเปลี่ยนหน่วยตัวเลขจะเป็นจุดทศนิยมมากขึ้นอ่าหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่จุดทศนิยมมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสาม จงเปลี่ยนหน่วยของค่าความต้านทานสิบ มิลลิโอห์มให้อยู่ในรูปของโอห์มจะเห็นว่ามิลลิเนี่ยเล็กกว่า โอห์มหรือหน่วยหรือยูนิตธรรมดานะครับ วิธีทำเมื่อ หนึ่งพัน มิลลิโอห์มเท่ากับหนึ่งโอห์ม นะเห็นว่า หนึ่งพัน มิลกับมิลลิเนี่ยมันตัดกันนะครับ หนึ่งพัน คือ หนึ่งพัน มิลลิคือหนึ่งส่วนพันใช่ไหมครับถ้าตัดกันจะเหลือหนึ่งโอห์มนะครับ ตัวคูณเท่ากับหนึ่งหารพันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เปลี่ยนหน่วย ใหญ่ นะครับให้เป็นหน่วยเล็กใช้การหารนะครับ หรือถ้าใครถนัดการใช้เลขชี้กำลังก็เอาหน่วยต้นทางลบด้วยหน่วยปลายทางเช่นเดียวกัน มิลลิเท่ากับ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสามลบด้วย unit หนึ่งคูณสิบกำลังศูนย์ จะได้เท่ากับหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสามลบศูนย์ลบลบนะครับลบลบแต่นี่ตัวนี้เป็นศูนย์ก็ไม่มีผลอะไรก็เหลือ เท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ อ่าเมื่อเอาสิบ มิลลิโอห์มคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่ง โอห์มนะครับดังนั้นค่าความต้านทานไฟฟ้าสิบมิลลิโอห์มจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอห์มตอบครับ นะตอบ อ่ะตัวอย่างข้อต่อไปครับตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสี่ จงเปลี่ยนหน่วยของค่ากระแสไฟฟ้า สิบห้า มิลลิแอมป์ให้อยู่ในรูปของกิโลแอมป์เห็นว่ามิลลิเนี่ยน้อยกว่ากิโลนะครับหน่วยนะครับ วิธีทำ เมื่อ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์เท่ากับ หนึ่ง แอมป์นะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ หนึ่งพัน กับมิลลิตัดกัน และ หนึ่งพัน แอมป์เท่ากับ หนึ่ง กิโลแอมป์ตัวคูณก็เอา หนึ่งพัน มาคูณ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งหารด้วย หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนหน่วย เล็กเป็นหน่วยใหญ่ โดยใช้การหารนะครับ หรือจะหาโดยวิธีเลขชี้กำลังก็ได้โดยการนำเลข ยกกำลัง หน่วยต้นทางลบด้วยหน่วยปลายทางนะครับมิลลิหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามลบกิโลหนึ่งคูณสิบยกกำลังสาม เท่ากับหนึ่งคูณสิบ ลบสามด้วยลบสาม ลบลบนะครับนี่ลบลบได้ลบเพิ่มขึ้นนะครับก็ได้เท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบหกเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเอง อ่าเมื่อเอาสิบห้ามิลลิแอมป์คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งห้า กิโลแอมป์ ดังนั้นค่ากระแสไฟฟ้า สิบห้า มิลลิแอมป์จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งห้า กิโลแอมป์ตอบครับ ข้อควรจำ อ่าถ้าจะเปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย หรือตามช่วงชั้นของการเปลี่ยนหน่วยช่วงชั้นละสามตำแหน่ง นะครับ ช่วงชั้นดูจากไหนดูจากตารางนะครับตารางครับกิกะเทกะอะไรของเธอนะครับที่ครูให้ไปนะครับ อ่าส่วนข้อสองครับ การเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ ตามจำนวนช่วงชั้นของการเปลี่ยนหน่วยช่วงชั้นละสามตำแหน่งอันนี้ถ้าไม่เข้าใจมาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างการเปลี่ยนหน่วยครับ อันนี้ อ่าตัวอย่างจงเปลี่ยนหน่วยของปริมาณทางไฟฟ้าที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับอ่าดูแต่ละข้อเลยครับ ข้อหนึ่ง กระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิแอมเท่ากับกี่ไมโครแอม เห็นว่ามิลลิแอมใหญ่กว่าไมโครใช่ไหมครับ เธอก็ไปดูช่วงชั้นเอา ช่วงชั้นดูจากไหน ช่วงชั้นก็ดูจากนี่ครับ ย้อนไปเลยนะครับ ย้อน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  ดูที่ตาราง อันนี้ครับ เลยไปเยอะเลย ไม่ใช่ตารางนี้นะครับ ตารางนี้อ่าตารางนี้ครับคือช่วงชั้นนั่นเองครับนะ อ่ะย้อนกลับครับ อ่า อ่ะ การเปลี่ยน A เป็น แอมเป็นไมโครแอมนะครับ เปลี่ยนจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กจำนวนสองช่วงชั้นอ่านับไปได้สองช่วงชั้นนะครับ ให้ทำการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาจำนวนหกตำแหน่งนะครับ เลื่อนขวานะครับ ขวา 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 ขวาเนี่ย ก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้ ห้าพัน ไมโครแอม ครับ อุ้ย โทษที โทษที ห้าสิบ ไมโครแอม เลยเลย โทษทีนะครับ ข้อนี้นะครับ เลื่อนไปแค่สามตำแหน่งนะครับ ได้ห้าสิบ ไมโครแอม ข้อสองครับ กระแส ศูนย์จุดห้า แอมป์ เท่ากับกี่ไมโครแอมป์ทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็ก เช่นเดียวกัน คำตอบคือ ห้าแสน ไมโครแอมป์ ก็คือเปลี่ยน อะไรครับ แอมป์ให้เป็น ไมโครแอมป์ ก็ เปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กจำนวนสองช่วงชั้นนะครับ ก็เลื่อนไปหกตำแหน่ง นะครับ ดูช่วงชั้นด้วยว่า แอมป์กับไมโครเนี่ยห่างกันกี่ช่วงชั้นนะครับนะ อ่ะข้อสามกระแสไฟฟ้า สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เท่ากับกี่แอมป์ เปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่นะครับนะคำตอบคือ ศูนย์จุดสี่ห้า เปลี่ยนมิลลิแอมป์ให้เป็นแอมป์เล็กเป็นใหญ่จำนวนหนึ่งช่วงชั้น ก็เลื่อนไปทางซ้ายมือสามตำแหน่งครับ ข้อสี่ นะครับ ข้อสี่ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แอมป์เป็นกี่ไมโครนะครับ เธอก็ดูว่าแอมป์มันใหญ่กว่าไมโครกี่ช่วงชั้นครับ ก็ นับไปสองช่วงชั้นก็คือหกตำแหน่งนั่นเองนะครับ ก็ได้ ห้าพัน ไมโครแอมป์ ข้อห้า ความต้านทาน ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลแอมป์เท่ากับ กิโลโอห์มเท่ากับกี่โอห์ม เปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กครับ คำตอบคือ ห้าสิบ โอห์ม อ่า หน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กหนึ่งช่วงชั้นนะครับ ก็จะเลื่อนไปทางขวามือจนจุดทศนิยมไปทางขวามือสามตำแหน่งครับ ข้อหก ความต้านทาน หนึ่งพันห้าร้อย โอห์ม เท่ากับกี่เมกะโอห์ม คำตอบคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เมกะโอห์ม เปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ สองช่วงชั้น เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายมือ หก ตำแหน่งครับ โอเคครับ ข้อเจ็ด ความต้าน ศูนย์จุดศูนย์สี่ เมกะโอห์มเท่ากับกี่กิโลโอห์มคำตอบคือ สี่สิบ กิโลโอห์ม เมกะกับกิโลห่างกันหนึ่งช่วงชั้นนะครับ หน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็ก ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวา มือจำนวน สาม ตำแหน่ง ข้อ แปด แรงดัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า โวลต์ เท่ากับกี่มิลลิโวลต์ คำตอบคือ ห้าสิบ มิลลิโวลต์ อ่า เปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กครับ หนึ่ง ช่วงชั้น เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือจำนวน สาม ตำแหน่งครับ ข้อ เก้า ครับ แรงดันไฟฟ้า ศูนย์จุดห้า กิโลโวลต์ เท่ากับกี่มิลลิโวลต์ เปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กเช่นเดียวกันครับ ได้ ห้าแสน มิลลิโวลต์ครับ เปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็ก สอง ช่วงชั้น เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ หก ตำแหน่งครับ ข้อ สิบ แรงดันไฟฟ้า ห้าพัน โวลต์ กี่เมกะโวลต์ครับ คำตอบคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมกะโวลต์ เปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ สอง ช่วงชั้น เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้ายมือ หก ตำแหน่งนะครับ โอเคนะครับ หมดแค่นี้ ต่อไปเป็นการ บวกลบ นะ การบวกลบหน่วย การบวกลบหน่วยถ้าหน่วย เท่ากันอยู่แล้วครับ เท่ากันอยู่แล้วก็ ให้เธอบวกลบได้เลย แต่ถ้าหน่วย ไม่เท่ากันนะครับ นะ หน่วยไม่เท่ากัน เช่น มิลลิแอมกับแอม อันนี้ครับ ให้เธอทำตัวใดตัวหนึ่งให้เท่ากับอีกตัวหนึ่งนะครับ จะทำข้างหน้า ให้เท่ากับหลังหรือข้างหลังเท่ากับข้างหน้าก็ได้นะครับ อ่า ตัวอย่างแรกนี้ทำข้างหลังให้เท่ากับข้างหน้านะครับ นะ เป็น หนึ่ง สอง แอมป์เป็น หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ก็มีค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์หรือ หนึ่งจุดสองห้า แอมป์นะครับ หรือ เอาข้างหน้าทำให้เท่ากับข้างหลังก็คือ ห้าสิบ มิลลิแอมป์ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็มีค่าเท่ากันนะครับ อันไหนเท่ากันแล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ ส่วนอันไหน หน่วยไม่เท่ากันต้องแปลงหน่วยให้เท่ากันก่อนนะครับ เหมือนข้อสี่นี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับการคูณและหาร หน่วยนะครับ การคูณและหารหน่วยก็คือเอาหน่วย คูณเข้าไปเลย แต่ทีนี้เธอต้องดูว่า อ่ามันเป็นเลข ตัวนี้ครูลืมแก้นะครับ ลืมแก้เลข อ่าชี้กำลังตัวนี้นะครับ กับเลขยกกำลังเนี่ยเธอสามารถเอามาลบแล้วก็ อ่าแปลงเป็นหน่วยได้นะครับ อันนี้ครับ มิลลิกิโลอ่ามิลลิกิโลก็เอามิลลิคือลบสามกับสามเนี่ยลบกัน สามลบ สามลบ สาม นะครับ โทษทีถ้าถ้าคูณต้องเป็นบวกครับ ถ้าหารจะเป็นลบ คูณก็เอาสาม บวก อ่าลบด้วยลบสามนะครับ ก็จะหายนะครับนะกิโลคูณกิโลก็สามก็เป็นเมกะนะครับเอาสามบวก สาม นะครับเป็นหกอันนี้สามบวก ไอ้โทษทีลบสามบวกสามก็จะหายไปนะครับนะ โอเคครับการคูณและหารต่อนะครับก็กิโลกับ unit นะครับ อ่ากิโลกับ unit ก็นี่ยี่สิบหารห้านะครับ ก็จะเหลือกิโล นะครับ คือต้องแปลงตัวใดตัวหนึ่งให้เท่ากันก่อนนะครับแล้วก็ถึงเอามาหารกันนะครับ หรือเธอจะใช้วิธี เลขยกกำลังก็ได้นะครับก็จะได้เท่ากันนะครับ นะครับโอเคครับ จากนั้นให้เธอทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับอันนี้ก็คือใส่ ให้เต็มไปนะครับใส่ให้เต็มไป นะครับ อ่าส่วนข้อสองเนี่ย ข้อสองก็ แปลงหน่วยนะครับ ส่วนข้อสามบวกลบ ตอนที่สองครับ อ่าโทษที ข้อสิบเป็นบวกลบนะครับบวกลบข้อสิบย่อยนะครับบวกลบนะสิบเอ็ดเป็นคูณหารนะครับนะ นี้ ก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้เดี๋ยว ครูมีเฉลยให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับเฉลย สนใจเธอก็แคปหน้าจอไปเองนะครับ อ่านี่ครับ อ่านี้นะครับอันข้างบนครูไม่ได้ใส่ให้นะครับก็ใส่ตัวนี้นี่ใส่ให้สี่ข้อนะครับตัวนี้ อันนี้รู้สึกจะใส่ครบเลยเธอไปดู มีคำตอบแล้วเธอลงไปลง วิธีทำดูนะครับวิธีทำดูว่าทำยังไงถึงจะได้ค่าเท่านี้นะครับ นะ มีใครไม่เข้าใจมั้งครับ
อาจารย์ครับแบบฝึกหัดนี่อยู่ในชีทที่อาจารย์ให้ปริ้นใช่ไหมครับ
ถูกครับอยู่ในชีตหมดเลยครับ
ส่งเมื่อไหร่ครับ
ก็เธอทำไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรียนจริงสัปดาห์หน้าหรือไงนะถ้าเขาประกาศเรียนเธอก็ค่อยเอามาส่งกันได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้มีอะไรเปล่าเดี๋ยวครูจะได้เช็คชื่ออีกรอบหนึ่ง
โอเคครับไม่มีครับ
ไม่มีนะใครที่ออกไปแล้ว ยังไม่เข้ามีไหมครับมีไหม
เพชรเข้าแล้วครับอาจารย์เพชรแย้มโซเฟีย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูเช็คชื่ออีกทีก็แล้วกันง่ายดีนะ มนัสอนัทอนัทอนัทครับอนัท
อยู่อยู่ครับอยู่ครับ
อ่าโอเค
อานัทหนึ่งแปดห้าครับ
ครับอนัท เดี๋ยวนะครับ ต่อไปครับ วิช ยะ
อยู่ครับ
สุทธิพัฒน์มาไหมไม่มานะครับ ฮัลโหล สุทธิพัฒน์มาเปล่า ไม่มานะครูได้กากบาทเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะได้เช็คลง อาร์ เอ็ม เอส อีกทีด้วย ณัฐนนท์
มาครับ
ธนุ
มาครับ
ยาโนไทย เข้ายัง ยังไม่เข้านะครับ ยาโนไทยเมื่อกี้ เมื่อเช้ามี
แม่โทรมาครับแม่โทรมาครับ
ว่าไง มาเปล่า
มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
อ่ามาแล้วนะ มาแล้วนะ อาทิตย์
อยู่ครับ
ธนพลไม่มานะครับ ธนพลไม่มานะ เพราะว่ามันว่างอยู่ วรากร
มาครับ
ทวัฒน์ ทวัฒน์ครับ ไม่มานะครับ สุพิษ
มาครับครับ
ทัดพล
มาครับ
เพชรเข้ามายังเพชร เพชร เพชร เพชร
อยู่ครับอยู่ครับ
เออ กิตติพัฒน์ กิตติพัฒน์หายไปแล้วเหรอ เอ้ยทุกที
อยู่ครับ
กิพัฒน์ กิพัฒน์ พูดผิด อืม นี่กิตติพัฒน์
อยู่ครับ
เออ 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 ธีรพล ครูเรียกผิด <laughs> โอเค
มาครับ
ธีรพัฒน์
อยู่ครับ
จตุพล
อยู่ครับ
กันตพงศ์ กันต
ครับ
กันตพงศ์
ครับ
ชินวัตร
อยู่ครับ
ทิติวุฒิ
อยู่ครับ
อยู่นะ ประยศ
อยู่ครับ
พลลบ พลภพ
อยู่ครับ
เมธี ไม่มา ไม่มาสี่คนนะครับ สุทธิพัฒน์ ธนพล ทวัฒน์ แล้วก็เมธีนะครับ ไม่มาสี่คน โอเค วันนี้มีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรถามเพิ่มเติมครับ อ่า คลิปเมื่อเช้าครูไม่ไม่ต้องอันนี้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ครูโพสต์ลง YouTube ไหม
โค้ดครับ
โบทจานโบท
อ่าโอเค
เอาเอาลงจานเอาลงครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวครูโพสต์ลง YouTube ให้นะครับ
ครับผม
วันนี้เอาแค่ไหนแค่นี้พอไหม
พอครับ
แค่นี้เธอก็
พอครับพอ
อ่า เธอก็ไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ ทำแบบฝึกหัดได้เลย ครับ โอเคครับ